มึงแน่ใจแล้วใช่ปะว่ามึงจะไม่ใช้แผนกูอะ
เออกูแน่ใจแล้ว
กูอุตส่าห์คิดมาตั้งนาน
แก๊งไม้ทีโดนทำร้ายแล้ว
ฮะ
เฮ้ยพวกมึงใครวะ
เฮ้ยแก๊งไม้ทีมันไปสืบมาแล้วก็บอกว่าพวกเราแก๊งกระต่ายเป็นคนทำ
ใครทำมันอะ
ไม่รู้พี่แต่ต้นมันได้นี่มา
อะไรของพวกมันวะ
โอ้ยนี่มันเรื่องเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้
ไอโอมไปกับกู
ฮะเอ้าไอ้บอยเฮ้ย ไอ้บอย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บอยมึงจะไปไหนคุยกันดีๆก่อน
มึงเราต้องบอกพี่อาร์ตี้ด้วยตัวเองนะเว้ยเราต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจให้เขาเห็นว่าเราไม่ใช่เป็นคนทำอ่ะไอโอมมาเร็ว
ดีเลย จะได้ไม่ต้องตามหา
ลุยเว้ยเดี๋ยว
กูขอคุยก่อน
พวกเราไม่ได้ทำนะ ต้องมีการเข้าใจผิดแน่นอน
จริงด้วยพี่ พี่ก็รู้ว่าบอยไม่มีทางผิดสัญญากับพี่แน่นอนอะ
มึงยืนยันแค่เนี้ย กูจะเชื่อเหรอ
แต่พวกเราไม่ได้โกหกนะพี่
แผนก็คือเราก็แค่แก๊งไม้ทีกับแก๊งคาราเกะตีกันเองไงเราจะให้คนของเราอะ ไปทำร้ายแก๊งไม้ทีแล้วก็โบยไปให้แก๊งคาราเกะ ทีเนี้ยก็จะเป็นปัญหาของทั้งสองแก๊งไม่เกี่ยวกับเราเราก็ลอยตัวไปสิ
กูเชื่อในสิ่งที่กูเห็น และนี่เสียงเพื่อนมึงไม่ใช่เหรอ แต่มึงจำไม่ได้
แต่มันคือการเข้าใจผิดนะพี่
พวกเราไม่ได้ทำตามแผนนั้นนะ เราตัดสินใจกันแล้วว่ามันไม่ยุติธรรมอ่ะ
และนี่เหี้ยอะไร แก๊งไม้ที ก็เหมือนน้องพี่ ใครมาทำอะไร จะให้พี่อยู่เฉยได้ไงวะ ฮะ พวกมึงเตรียมตัวไว้เลยนะ จดหมายนัดตี ถึงแผนกแน่ บอย พี่เห็นว่าบอยเป็นน้องนะ พี่ให้โอกาส แค่ครั้งเดียว ถ้าไม่สบายใจ ก็ย้ายมา แต่แค่บอยคนเดียว มึงเข้าใจใช่ปะ ไป
รักมันไปเธอได้ตำนานเล่าต่อ